สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ครับอย่างคนนี้บอกเชียร์ส้มมาตลอดนานวันเข้าตั้งแต่พิธาไม่มีเหมือนพรรคจับปูใส่กระด้งเอ๊ะแต่ผมลองมาดูอันนี้สิดูนี่ครับโพสต์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม บอกเชียร์ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยเขาวิสัยทัศน์เก่งกว้างไกล เชื่อว่าฟื้นฟูประเทศไทยได้ว่างั้นเนี่ยมันไม่เนียนเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำที่สุดตั้งแต่เล่น TikTok มาเพื่อให้คนไทยได้รู้ว่าเบื้องลึกแล้วคนที่คุณคิดว่าเขาดีมันก็อาจไม่แน่เสมอไป นิสัยและสันดานที่แท้จริงของแต่ละคนเป็นอย่างไรวันนี้คุณจะได้รับรู้กันครับคุณทราบแล้วใช่ไหมครับว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยชื่ออนุทินหลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงมีกระแสในโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลยครับออกมาพิมพ์ว่าไม่เอาส้มแล้วไม่เลือกส้มแล้วผิดหวังจริงๆที่เคยเลือกส้ม <laughs> สารพัดโจมตีพรรคประชาชนเลยครับทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าคนพวกนี้เขาคือส้มที่อกหักจริงๆหรือแค่เนียนครับไปดูกันครับอย่างคนนี้บอกเชียร์ส้มมาตลอดนานวันเข้าตั้งแต่พิธาไม่มีเหมือนพรรคจับปูใส่กระด้งเอ๊ะแต่ผมลองมาดูอันนี้สิดูนี่ครับโพสต์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม บอกเชียร์ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยเขาวิสัยทัศน์เก่งกว้างไกล เชื่อว่าฟื้นฟูประเทศไทยได้ว่างั้นเนี่ยมันไม่เนียนเลยครับและเดี๋ยวมันมีอีกอย่างคนนี้ครับคุณไปแถงเอ้ยแถลงเลือกคุณอนุทินเป็นนายกผมขอลาออกจากพรรคประชาชนตั้งแต่บัดนี้นี่พอผมแวบมานี่ครับอะไรเอ่ยนี่คืออะไรครับคุณไม่ได้เป็นส้มมันจับโป๊ะแตกเลยครับประชากรกลุ่มนี้แล้วยังมีอีกเยอะเลยครับประชากรกลุ่มนี้คุณลืมไปแล้วบนโลกนี้มันมี digital footprint หลายคนใน TikTok ไปดูได้เลยครับพูดที่มาคอมเมนต์ประมาณว่าไม่เอาส้มแล้วแต่คุณไปดู repost นะครับ repost เป็นแดงจ๋าเลยครับหรือไม่ก็ลุงจิ๊บเลยมันไม่เนียนนะครับอย่าไปหาทำกองเชียร์ไม่อะไรทีนี้มาดูครับสสและระดับหัวแถวของพรรคพรรคเพื่อไทยนะครับเขาแต่ละคนเขาออกมาพูดอย่างไรบ้างครับคนนี้เลยครับคุณพลภูมิเขาบอกซัดพรรคประชาชนทรยศประชาชนเคยฟาดอนุทินแต่กลับโหวตเป็นนายก <laughs> หรือไม่ก็นี่นะครับดร.หญิงบอกว่าเมื่อพรรคประชาชนยกมือให้อนุทินเป็นนายกเท่ากับหันหลังให้ประชาชนไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยแล้ว <laughs> บ้านพวกท่านไม่ได้มีกระจกกันเหรอครับผมอยากย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วครับถามคุณพลภูมิกับดร.หญิงเมื่อกี้นะคุณบอกว่าพรรคประชาชนทรยศหักหลังประชาชนแล้วพรรคไหนกันครับที่ไปเสพสุขเอาเสียงของคุณอนุทินเนี่ยยกมือให้ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทรยศต่อสิบสี่ล้านเสียงของพรรคก้าวไกล พรรคไหนเหรอครับมันตอบได้ไหมเมื่อสองปีที่แล้วอะพูดอะไรดูตัวเองด้วยนะครับเพราะมันจะย้อนเป็น damage มาทำลายตัวเองเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกหนึ่งคนคือคนนี้ครับคุณแพทองธารชินวัตรออกมาบอกว่าเราไม่มีส่วนรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดใหม่แต่เราจะรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยโอ้ไม่รับผิดชอบครับพี่น้องคนไทยครับคุณแพทองธารครับคุณเคยรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าเงินหมื่นได้กันทุกคนไหมครับผมจำความได้นะตอนก่อนเลือกตั้งคุณว่าเงินหมื่นจะแจกทุกคนรวมถึงนโยบายต่อไปนี้ด้วยครับ สิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะครับ เนี่ยนโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำเป็นคือพรรคเพื่อไทยผมถามหน่อยแล้วไอ้ข้างหลังเนี่ยคุณได้ทำอะไรสำเร็จแล้วหรือยังครับพืชผลเกษตรขึ้นยกแผงมันขึ้นจริงเหรอครับราคาข้าวตกต่ำที่สุดราคาปาล์มราคาผลไม้ all time low เลยครับและนี่อาค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปีเจ็ดสิบก็จริงแต่นี่หกสิบแปดปลายปีแล้วก่อนคุณจะออกไปคุณได้ขยับมันได้ใกล้เคียงกับเรทที่คุณประกาศไว้หรือยังอะไรครับงานยี่สิบล้านตำแหน่งรายได้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อปีบล็อกเชนคืออะไรเอ่ยไม่เห็นมีอะไรเลยแจกเงินหมื่นมันแจกกันแค่กระยิบกระยอกครับแจกไม่ได้ทั้งหมดทุกคนเศรษฐกิจประเทศไทยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณว่าเอาไว้พายุกระแทกกระแทกทางเศรษฐกิจไม่ได้เกิดขึ้นจริงนำซ้ำปัญหาชายแดนเขมรคุณจำปั๊มน้ำมันได้ไหมปั๊มปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งอ่ะคุณเชื่อไหมครับจนป่านนี้ยังไม่ได้ค่าชดเชยอะไรเลยมีแค่บริษัทประกันเท่านั้นที่จะจ่ายเงินให้เขาหนึ่งล้านบาทแต่บอกว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขคุณทราบไหมครับเนี่ยเหรอเกิดความเสียหายตั้งแต่รัฐบาลคุณน่ะคุณรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วจะมาบอกว่าถ้ารัฐบาลคนอื่นทำฉันไม่รับผิดชอบนะโอ้โห สุดๆครับและมาดูสิ่งต่อไปนี้ที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ยินจากปากของคนที่ผมเคยทำงานถวายชีวิตให้เคยร่วมเป็นร่วมตายในการชุมนุมมาแล้วคือคนคนนี้ครับณัฐวุฒิบอกไม่รับข้อเสนอจับมือพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านเข้มแข็งบอกว่ามันผิดหลักการและจะไม่ร่วมมือกับพรรคประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาลครับคุณจำวันชุมนุมตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ไหมครับตอนเสื้อแดงเสียชีวิตไปเก้าสิบเก้าศพคืนวันนั้นเนี่ยผมย้อนกลับขึ้นมาอุตรดิตถ์เพื่อมาเชื่อมสัญญาณแคมฟ็อกให้เพราะอุตรดิตถ์ไม่มีคนดูครับในคืนวันนั้นระหว่างที่ผมเชื่อมสัญญาณแคมฟ็อกผมเห็นภาพภาพหนึ่งคือในระหว่างที่คุณกำลังปราศัยกันอยู่คุณก็เอาศพเขาไปขึ้นบนเวทีในระหว่างการชุมนุมคนพวกนี้เขาเสียชีวิตจริงเขาทำเพื่อสู้และปกป้องพวกคุณแต่เหตุใดวันนี้คุณถึงไม่ร่วมมือกับพรรคประชาชนในการเป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลที่เหลือนี่ใช้เวลาอีกไม่กี่เดือนจุดยืนคุณอยู่ตรงไหนเหรอครับหรือนี่คือสันดานที่แท้จริงของพวกคุณตัวเองไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้แล้วล่าสุดสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำแบบผมให้อภัยไม่ได้จริงๆและอยากจะแฉให้คนทั้งประเทศได้รับรู้คือสิ่งสิ่งนี้พรรคเพื่อไทยยื่นศาลฟันอนุทินและณัฐพงษ์ทำ เอ็ม โอ ยู ยุบสภาแลกโหวตนั่งนายกคุณกะยุบพรรคเขาเลยอะครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่เชื่อที่สุดต่อให้คุณจะด่าจะอะไรกันผมก็ไม่เคยว่าแต่คุณกำลังจะทำเรื่องเลวร้ายที่สุดเท่าที่คุณก็เคยโดนมาโดยการใช้เครื่องมือและกลไกนอกสภามาทำลายพรรคการเมืองคุณยังกล้าพูดตัวเองว่าเป็นพรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตยได้ยังไงในขณะที่พรรคประชาชนเขาไม่เคยยื่นยุบพรรคพวกคุณเลยนะเอาอย่างนี้ถ้าคุณบอกว่าการเซ็นกันร่วมมือกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยมันเป็นสิ่งที่ผิดก็แล้วก่อนหน้านี้คุณก็เสนอเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับว่าถ้าไปรวมกับพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวยุบให้เลยคุณก็เสนอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เพียงแต่พรรคประชาชนเขาไม่เลือกคุณคุณก็เลยเดือดร้อนตีโพยตีพายทำตัวเป็นผู้ไม่ยอมรับกติกานี่ไงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคุณยังยื่นข้อเสนออยู่เลยเข้าไปร่วมกับเจรจากับพรรคประชาชนบอกยอมรับทุกข้อเสนอพร้อมทั้งเสนอลดแลกแจกแถมให้ด้วยยุบสภาภายในสี่เดือนไม่ต้องแล้วเดี๋ยวยุบให้เร็วกว่านั้นอีกแล้วพอวันนี้ครับยื่นเรื่องเลยถึงศาลรัฐธรรมนูญฟันหัวหน้าเทงและอนุทินพ้นสสและอาจจะรวมถึงการยุบพรรคด้วยเนี่ยเหรอพรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตยเขาทำกันคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณร้องงอแงที่ยังไม่รวมกับนางแบกและนายแบกที่ด้อยค่าดูถูกคนอื่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ
อีหมิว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 ซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าอีหนูเอ้ย สี่ร้อย สุชาติชมกลิ่น
แขกคำผกาเธอไปล้อเลียนคุณหมิวสสพรรคประชาชนบอกว่าอีหมิวอีหมิวอีหมิวซึมเศร้าคุณรู้ไหมครับโรคซึมเศร้ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่คุณจะเอามาพูดกันสารพัดถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามและไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันลามปามไปถึงนี่คุณเดียครับออกมาไลฟ์สดเมื่อเช้าพรรคเพื่อไทยเนื้อหาคือฟังและเหน็บพรรคประชาชนแล้วบอกว่ายินดีรัฐบาลใหม่แถมไปเหน็บพรรคประชาชนว่าเป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำครับไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเลยครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ครับผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พรรคเพื่อไทยทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยผมขอให้คุณจดจำคำพูดเหล่านี้เอาไว้แล้วให้ประชาชนตัดสินครับกันอีกประมาณหกเดือนข้างหน้าและหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คนไทยทุกคนทั้งประเทศจะได้ดูและได้ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครไปเป็นตัวแทนของคุณนะครับหวังว่าดูคลิปนี้จบแล้วจะได้เห็นนิสัยและสันดานที่แท้จริงว่าใครเป็นยังไงสุดท้ายผมมีไฮไลท์อะไรอยากจะฝากคุณอีกหนึ่งอย่างครับจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนี่ครับจากสสพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าขอให้คนไทยจำให้แม่นนะครับว่าใครเคยพูดอะไรทำอะไรไว้แล้วไปตัดสินกันวันเลือกตั้งครับใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปตัดสินกันวันเลือกตั้งเลยครับขอบคุณคนไทยทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคุณจะเลือกได้นะครับว่าใครกันแน่ที่คุณจะเอาเขาไปเป็นผู้แทนราษฎรของประเทศไทยใช้สติและพิจารณากันให้ดีครับผมทำคลิปนี้ผมไม่ได้อยากดังแต่แค่อยากให้สังคมและประเทศไทยได้เห็นว่าใครเป็นยังไงธาตุแท้เป็นอย่างไรก็คิดและตัดสินกันเอาเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วประชาชนจะตัดสินพวกคุณเอง